คำถามที่เราพบบ่อย เวลาที่อิ๋วตอบ inbox หรือว่าเจอคนในเวลาเราไปสอนแต่งหน้าหรือ บรรยายเกี่ยวกับสกินแคร์เนี่ยคำถามที่มักพบบ่อยๆอิ๋วก็จะ list ออกมานะคะ จะมีอีกหนึ่งคำถามที่บอกว่า ใช้เครื่องสำอางสกินแคร์ใช้แล้วว่าหยุดใช้ได้ไหม พอหยุดใช้แล้วจะเห่อไหม อันนี้เป็นคำถามที่ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะคะ อันเนี้ยอิ๋วเชื่อว่าคนที่ถามเนี่ยเขาเคยเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีมาก่อน เหมือนกับว่าใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว แล้วพอหยุดใช้แล้วมันก็เกิดอาการ rebound นะคะ จะบอกว่าผลิตภัณฑ์สกินแคร์ประเภทนั้นนะคะ ถามว่ามีจริงไหม มีจริงค่ะนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเขาเรียกว่าสารต้องห้ามนะคะ สารที่เขาห้ามใช้ในเครื่องสำอางนะคะ ผลิตภัณฑ์ประเภทนั้นเนี่ยเขาใส่มาเพื่อที่จะทำให้หน้าขาวภายใน สาม วัน เจ็ด วัน หรือที่เราเรียกกันว่า อืม มัน มันใส่สารมา เครื่องสำอางตัวนี้มันใส่สารนะคะ สารที่นิยมใส่ก็คือจะเป็น สารสเตียรอยด์ ปรอท ไฮโดรควิโนนต่างๆ ที่เวลาใช้แล้ว โอ้โห หน้าขาวมาก หน้าขาวแบบสักพักแบบขาวอมชมพูสวยเด้งเด้งมากเลย หน้าตึง หน้าขาว หน้าใส นะคะ พอ พอเราหยุดใช้ปุ๊บเนี่ย พอเราหยุดใช้ปุ๊บเนี่ยนะคะ สิ่งที่ถูกกดไว้นะคะ ในระหว่างที่เราทาครีมเนี่ย มันก็จะกด กดเม็ดสีผิว ไม่ให้ ไม่ให้แบบมันผลิตเม็ดสีผิวอะ เม็ดสีผิวเนี่ยเวลาผลิตเม็ดสีเมลานินเนี่ย เขาจะเป็นสีน้ำตาลถูกไหมคะ เวลาใช้สารพวกนี้ สารพวกนี้จะไปกดไม่ให้แสดงเม็ดสีผิวสีน้ำตาล ผิวเราก็เลยขาว เวลาเราเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วหยุดใช้ทันทีอะ เม็ดสีผิวที่ถูกกดอยู่ใต้ผิวมันจะฟูขึ้นมาค่ะ กลายเป็นฝ้า แล้วผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีอ่ะ คือมันจะทำให้ผิวเราบาง แล้วก็เซนซิทีฟ เวลาออกแดดจะแสบผิวแสบหน้า มันก็จะเกิดฝ้าค่ะ ฝ้ามันจะไปกระตุ้นให้เม็ดสีผิวมันฉีดฉีดฉีดออกมาเรื่อยๆ เพื่อป้องกันการอักเสบของผิว จริงๆมันก็เป็นกลไกการปกป้องผิวของของร่างกายเราเอง แต่เราเองอะไปให้สารเคมีมาทำร้ายผิวเราก่อน ผิวเราก็เลยต้องสร้างขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นฝ้าเป็นแผ่นนะคะ แล้วก็สิวเนี่ยนะคะ มันถูกกดไว้นะคะ เวลาเราหยุดใช้เนี่ยสิวมันก็จะขึ้นมาด้วย บวกกับการที่ผิวเราก็ระคายเคืองกับอะไรได้ง่าย มันก็เลยอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เกิดการเห่อหรือว่าเป็นสิวอักเสบเป็นฝ้ามาพร้อมๆกัน เขาเรียกอาการนี้ว่าหลังจากที่หยุดใช้ครีมสเตียรอยด์เนี่ย เขาเรียกอาการ rebound ค่ะ หลายคนเป็นอยู่ใช่ไหมอ่า หลายคนฟังแล้วเฮ้ย นี่มันชัดเลยนี่หว่า <laughs> อิ๋วจะบอกว่าอาการเหล่านี้นะคะ ก็ ก็ทำใจค่ะ ทำใจแล้วก็หยุดใช้ ให้หยุดใช้ครีมประเภทนั้นไปเลยนะคะ แล้วก็ ทนนิดนึงนะคะ ทนพักหน้านะคะ ก่อนที่จะมาเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ผิวแข็งแรงนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สกินแคร์ประเภทแบบซ่อมแซมเซลล์หรือว่าฟื้นฟูผิวนะคะ ซึ่งก็จะมีของกิฟฟารีนเองมันก็จะมีชุดของมันอยู่นะคะ ซึ่งใครถามว่าเครื่องสำอางสกินแคร์ใช้แล้วหยุดใช้ได้ไหม ถ้าเป็นของกิฟฟารีนหรือว่าเป็นเครื่องสำอางที่ได้มาตรฐานนะคะ หยุดใช้ได้ค่ะ ไม่เกิดอาการ rebound ต่างๆใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ถามว่าถามจริงๆ ถ้าเครื่องสำอางดีอะนึกออกปะมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ใช้แล้วเกิดโทษกับร่างกาย เกิดโทษกับผิวว่าเราจะหยุดใช้ไหม ถ้ามันดี มันเข้ากับผิว มันแก้ปัญหาผิวเราได้ ถ้าเป็นอิ๋วอิ๋วไม่หยุดใช้ อิ๋วก็จะใช้ต่อเนื่อง แต่เราก็จะดูว่าช่วงไหนที่แบบว่าผิวเราเป็นยังไง เราต้องการเสริมทางด้านไหน แล้วก็เอามาเพิ่ม เราอยากจะปรับลดเรื่องสิว เพราะตอนนี้เราไม่ได้เป็นสิวแล้ว เราก็ลด drop เรื่องสิวไปอย่างเงี้ยค่ะ